สวัสดีครับผมช่างนวัสมอนะวันนี้เราก็จะมาแกะ พัสดุดูกันนะครับ ก็พัสดุชิ้นนี้ก็ส่งมาจาก สุราษฎร์ธานีนะครับ ก็เป็นชุด อะไหล่เจ้า Suzuki A100 ของเรานะครับ ที่ลูกค้าส่งมาให้ผมแปลง CDI นะครับสำหรับชุดอะไหล่ชุดนี้ในกล่องนะครับ แล้วก็ส่งพวก ไอ ชุดเรือนไมล์มาทำสายไฟด้วยนะครับ แล้วก็ ทำแจ็คทำปลั๊กต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับสำหรับชุดอะไหล่ชุดนี้ที่ลูกค้าส่งมาทำครับ นี่ครับก็มีชุดสายไฟหนึ่งชุดนะครับ ที่ผมทำส่งไปแล้วก็ลูกค้าส่งกลับมานะครับ เพื่อจะทำการ ทำแจ็คทำปลั๊กนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็น เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ที่ลูกค้าส่งมานะครับ ก็เป็น ชุด ไฟท้ายนะครับ ทำสายนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นแม่เหล็กนะครับ ที่ส่งมาเป็นแปลงเป็นระบบ CDI ก็อันนี้ก็เป็นชุด แม่เหล็กนะครับ นี่ส่งมาแปลงเป็นระบบ CDI นะครับ นี่ก็เป็นชุดสายไฟที่ผมขึ้นไปให้ลูกค้านะครับ ก็ส่งกลับมาเพื่อทำแจ็ค แล้วก็ทำปลั๊กเป็นชาร์จใหม่นะครับ นี่ก็ครบนะครับสำหรับ ชิ้นส่วนอะไหล่ชุดนี้ที่ลูกค้าส่งมาจากสุราษฎร์นะครับ ที่มาให้ผมแปลงเป็นระบบ CDI แล้วก็ระบบไฟ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ ทำขั้วไฟเข้าชุดเรือนไมล์นี่นะครับ แล้วก็ ทำสายไฟขั้วไฟท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่ชุดนี้นะครับที่ ลูกค้าส่งมา ให้ผมแปลงเป็นระบบไฟ CDI ใหม่นะครับ ก็ชุดสายไฟที่ผมขึ้นไปก็ส่งมา ให้ผมแก้ปลั๊กแผ่นชาร์จใหม่นะครับ ตอนนี้ก็แปลง CDI เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ส่งนี่ครับชุดเรือนไมล์มานะครับ ให้มาใส่สายนะครับเนี่ยครับ ผมก็ทำสายใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำเนี่ยครับเข้าแจ็คเข้าปลั๊กสีตรงทุกเส้นนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยครับก็เปลี่ยนสายใหม่ก็สีตรงทุกเส้นนะครับ ก็จะพามาดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟก็ติดครบทุกอย่างนะครับ ก็เปิด สวิตช์กุญแจเนี่ยครับเกียร์ว่างโชว์นะครับสวิตช์กุญแจเนี่ยครับแล้วก็เปิด แจ็ค2นะครับ แจ็ค2ก็ไฟหรี่ติดเนี่ยครับ แจ็ค2ไฟหรี่ติดนะครับ ก็เปิด เกียร์ว่างโชว์ปกตินะครับ แล้วก็ เปิด ไฟเลี้ยวนะครับ เนี่ยครับไฟเลี้ยว ที่บริเวณ ที่เรือนไมล์นู่นก็ติดโชว์นะครับด้านท้ายนี่ก็ติดนะครับ แล้วก็เลี้ยวอีกด้านหนึ่งนะครับ เนี่ยครับก็ ติดโชว์ ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วก็บริเวณเรือนไมล์นะครับ แล้วก็ไฟเบรกนี่ก็ติดครบหมดทุกอย่างครับ อันนี้ก็เป็นสต็อปเบรกหน้านะครับ เดี๋ยวมันเกี่ยวกันนะครับ อาจจะไม่นิ่งนิดนึงเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นสต็อปเบรกหน้านะครับ แป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับ นี่เป็นสต็อปเบรกหน้านี่ครับอันนี้ก็เป็นสต็อปเบรกเท้านะครับก็คือใช้ได้ทุกอย่างนะครับนี่ครับสต็อปเบรกเท้าก็ติดนะครับ นี่เราเปิดแจ็ค2ก็ ไฟหรี่ก็ติดปกตินะครับนี่ไฟหรี่นะครับ แล้วเบรก เนี่ยครับก็ติดใช้ได้ปกติทุกอย่างนะครับ นี่ก็จะมาดูระบบ จุดระเบิดนะครับ หลังจากที่เราแปลงไปแล้วก็จุดระเบิดตรง mark เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ดูระบบไฟชาร์จระบบส่อง แสงส่องสว่างไฟหน้านะครับก็แจ่มๆเลยนะครับหลังจากที่เราพบปัญหาว่า ของเราเป็นแม่เหล็กปีเนียม บางครั้งก็ไฟชาร์จพอไฟ ส่องแสงสว่างไม่พอนะครับตอนนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับชุดไฟชุดนี้ที่ลูกค้าส่งมาจากทางใต้นะครับมาแปลงเป็นระบบไฟ CDI แล้วก็ระบบไฟ 12 โวลต์นะครับก็เดี๋ยวเรามาติดเครื่องดูกันนะครับสำหรับชุดไฟชุดนี้นะครับ เครื่องก็ติดง่ายๆเบานิ่งๆเลยนะครับ ก็มาดู ระบบไฟ ระบบจุดระเบิดกันนะครับว่าจะตรง mark หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ระบบจุดระเบิดก็ตรง mark ปกติทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ จุดระเบิดตรง mark ทุกอย่างนะครับ ระบบไฟชาร์จก็เนี่ยครับตีเครื่อง ก็ขึ้นปกตินะครับ ที่มันขึ้นน้อยเพราะว่ามันเป็นแบตเก่านะครับผมใช้แบตเก่าลองนะครับเนี่ยครับ แล้วพอรอบครึ่งมันก็ชาร์จขึ้นปกตินะครับ เนี่ยครับ ก็คือชาร์จปกติคราวนี้เราก็จะมาเปิดไฟหน้านะครับ เนี่ยครับไฟหน้าก็แจ่มๆเลยนะครับ ไฟท้ายก็ติดปกตินะครับ ไฟชาร์จเราครับ ไฟชาร์จก็ขึ้นปกติทุกอย่างนะครับ บริเวณเรือนไมล์นี่ก็ติดโชว์นะครับ ก็คือติด ครบทุกระบบนะครับสำหรับ งานขึ้นสายไฟใหม่ของเรางานแปลงสายไฟใหม่ของเราในชุดนี้นะครับในเจ้า Suzuki A100 SR นะครับชุดนี้ก็เป็นของทางใต้นะครับส่งมาให้ผมแปลงแล้วก็ให้ผมขึ้นสายไฟใหม่ทั้งชุดนะครับเป็นระบบไฟ 12 โวลต์ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมส่งกลับให้เจ้าของแล้วนะครับถ้าชอบผลงานผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับช่างนพวัดสมอครับผม